หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในภาคทฤษฎีไปแล้วนะคะ ตอนนี้ลองมาดูภาคปฏิบัติกันบ้าง เราจะมาเขียนโปรแกรมเพื่อทดสอบการแปลงชนิดของข้อมูลนะคะ ครูตั้งชื่อคลาสเป็น Casting ทดสอบการแปลงชนิดข้อมูล เราประกาศตัวแปร เราประกาศตัวแปร x เป็นชนิดข้อมูลเลขทศนิยมแบบโฟลต ประกาศตัวแปร y เป็นชนิดเลขทศนิยมแบบ double เรากำหนดให้ x มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดห้า แล้วเราจะทำการแปลงค่าของ x แปลงชนิดข้อมูลของ x ซึ่งเป็น float ให้เป็น double นะคะ เราจะใช้รูปแบบนี้นะคะ y เท่ากับ double แล้วก็ตามด้วย x ให้เราลองแสดงค่าของ y นะคะ ว่า y จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เขียนผิดนะคะเราจะลองแสดงค่าของ y นะคะ ผลลัพธ์ออกมาเป็น เจ็ดจุดห้า นะคะ ซึ่งมีค่าเช่นเดียวกันกับ x นะคะ ตามที่เราประกาศไว้ นั่นก็หมายความว่าเราแปลงนะคะ เราทำการแปลง x ซึ่งเป็นชนิดข้อมูลแบบ float ไปเป็น double นะคะ แปลงชนิดข้อมูลของ x ซึ่งเป็น float ไปเป็น double เราสามารถทำได้โดยที่ค่าไม่เปลี่ยนแปลง เนื่องจากว่า double นั้นเป็นชนิดข้อมูลที่มีนัยสำคัญสูงกว่า x ใช่ไหมคะ นี่คือเราสามารถที่จะแปลงชนิดข้อมูลจากชนิดข้อมูลที่มีนัยสำคัญต่ำกว่าไปหาชนิดข้อมูลที่มีนัยสำคัญสูงกว่าได้นะคะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราประกาศตัวแปร a มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ประกาศตัวแปร b มีค่า สองจุดห้า ตัวแปร a และตัวแปร b เป็นชนิดข้อมูลแบบ float นะคะประกาศตัวแปร c เป็นข้อมูลแบบเลขจำนวนเต็ม แล้วก็ประกาศตัวแปร d เป็นข้อมูลแบบ double นะคะ เราลองมาคำนวณ เราบอกว่าให้ d เท่ากับ a บวก b เราลองมาแสดงค่าของ d นะคะ system dot out dot print ทุกคนคล่องแล้วนะคะคำสั่งนี้นะคะ system dot out dot print นะคะเราจะแสดงค่าของ d d เท่ากับ ลองดูซิว่า d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ผลลัพธ์คือ d มีค่าเท่ากับ สามจุดห้า ใช่ไหมคะ a เป็น float b เป็น float นะคะ a บวก b หนึ่ง บวก สองจุดห้า คำตอบก็คือ สามจุดห้า เก็บไว้ที่ตัวแปร d ซึ่ง d เป็นชนิดข้อมูลแบบ double มีค่านัยสำคัญสูงกว่า float เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาในการจัดเก็บนะคะ d สามารถเก็บผลลัพธ์จากการคำนวณโดยเอา a บวก b คำนวณกันได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าให้ c เท่ากับ Int a บวก b ถ้าเราบอกว่าให้ c นะคะ เก็บผลลัพธ์จากการคำนวณ โดยการเอา a บวกกับ b a เป็น float b เป็น float นะคะ บวก อ่า บวกกันเรียบร้อยแล้ว ให้แปลงผลลัพธ์นะคะ เป็นชนิด int แล้วก็เก็บที่ตัวแปร c เพราะ c เราประกาศเป็น int ใช่ไหมคะ ทีนี้ลองดูว่าคำตอบที่ได้จะเป็นอะไรคำตอบก็คือ c มีค่าเป็นสามนะคะ ทำไม c ถึงมีค่าเป็นสาม เนื่องจากว่า c เป็นข้อมูลชนิด int ใช่ไหมคะ ซึ่งข้อมูลชนิด int เนี่ยจะมีค่านัยสำคัญต่ำกว่า float จริงๆแล้วผลลัพธ์ของการนำ a บวก b เนี่ยจะได้คำตอบออกมาเป็น สามจุดห้า นะคะ แต่ถูกแปลงให้เป็นเลขจำนวนเต็ม ดังนั้น c จึงมีค่าเท่ากับสามนะคะ มันถ้าเราใช้วิธีการนี้ มันจะทำให้ค่าตัวเลขของเราเปลี่ยนแปลงไป ใช่ไหมคะ ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง ดังนั้นในการเปลี่ยนชนิดของข้อมูลให้เราระวังด้วยนะคะ ในการประกาศชนิดของข้อมูลก็เช่นเดียวกัน ประกาศชนิดของข้อมูลแล้วเอาไปคำนวณเนี่ยนะคะ เราต้องระวังในเรื่องของตัวแปรที่เราใช้สำหรับเก็บผลลัพธ์ด้วยนะคะ ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณเนี่ยเป็นข้อมูลชนิดอะไร ถ้าผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณนะคะ มีค่านัยสำคัญสูงกว่าชนิดของตัวแปรเก็บผลลัพธ์นะคะ มันจะทำให้ค่าที่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ไม่ถูกต้อง อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เรื่องของการแปลงชนิดของข้อมูลก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ